และอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟัง พาณิชย์คลังออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ลดภาระหนี้ลดค่าใช้จ่ายสร้างอาชีพให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจเพื่อหารือผลกระทบจากอุทกภัยภาคใต้โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่เสียหายหนักและกระทบเศรษฐกิจในวงกว้างโดยนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุที่ประชุมได้กำหนดมาตรการช่วยเหลือเยียวยาและฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ครอบคลุมทั้งมาตรการด้านการลดภาระหนี้ลดค่าใช้จ่ายประกันภัยการประกอบอาชีพและการฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภคโดยยึดหลักความต้องการของประชาชนเป็นศูนย์กลางเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วพร้อมฟื้นฟูเมืองและช่วยเหลือประชาชนทุกด้านโดยกำหนดแผนเป็นสามระยะค่ะคือระยะที่หนึ่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนเน้นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าระยะสองและระยะสามการเยียวยาฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจและทรัพย์สินเพื่อให้ภาคประชาชนธุรกิจและเศรษฐกิจในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติขณะที่กระทรวงพาณิชย์ได้ออกมาตรการสามระยะได้แก่ระยะเร่งด่วนส่งสิ่งของจำเป็นให้ประชาชนในหกจังหวัดภาคใต้ระยะเยียวยาจัดงานเยียวยาลดค่าครองชีพสร้างอาชีพ ลดราคาสินค้าจำเป็นสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และระยะฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถฟื้นฟูกิจการได้โดยไม่ติดขัดนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้มอบนโยบายการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ วงเงินกว่า สามจุดเจ็ดแปดแปด ล้านล้านบาทค่ะที่อยู่บนหลักการรักษาวินัยการเงินการคลังรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศตามนโยบาย ห้า ด้านของรัฐบาลค่ะ